นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กถึงพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกว่าเป็นเรื่องเดียวกับปากท้องและเศรษฐกิจฐานรากซึ่งตกผลึกจากการลงพื้นที่ที่ศูนย์การเรียนรู้พลังงานทดแทนโรงเรียนเชตวันอำเภอลองจังหวัดแพร่เมื่อสัปดาห์ก่อนได้พิสูจน์ในข้อนี้ โดยได้ผลสรุปจากการลงพื้นที่ดังนี้ 1. พลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในครัวเรือน 2. การส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งพลังงานและจะช่วยต่อยอดให้เกิดรายได้ที่ชุมชนและฐานราก 3. การเชื่อมการเข้าถึงพลังงานและการพัฒนาอาชีพท้องถิ่นจะนำมาซึ่งความเข้มแข็งทั้งในส่วนของชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากของประเทศได้ในที่สุด ดังนั้นการเดินหน้ากับนโยบายพลังงานเพื่อทุกคนที่ทำได้จริงและเห็นผลจริงจะถูกสานต่อในแนวนโยบายของพรรคสร้างอนาคตไทยเพื่อสร้างอนาคตเศรษฐกิจฐานรากไทยไปด้วยกัน ซึ่งพรรคพร้อมเปิดนโยบายใหม่ๆเช่นการให้ประชาชนสามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าได้เองทั่วประเทศและขายคืนส่วนเกินให้กับรัฐบาลและผลักดันให้มีการแก้หลักเกณฑ์และกฎหมายให้ประชาชนเข้าถึงพลังงานและเป็นเจ้าของพลังงานเพื่อสร้างรายได้และลดค่าใช้จ่ายของประชาชนทั้งในเรื่อง Net Metering และ Smart Meter และพร้อมเปิดรับข้อเสนอเชิงนโยบายจากประชาชนทั่วประเทศ